สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ฮอดแล้วครับพี่น้องครับบ้านกะลั่นฮอดบ้าน
อัน
ที่ทำการแสดงแล้วนะครับ
ปลาลูกโป่งมันดอก
โอ้ยเสือสีขาวด้วยสีสายสีขว
ดอกเด็ก
ไปตามพวกเขาสีละ โอ้ละโอ้ร้านขายของพี่น้อง ปิดหนทางเลย
เออนั่นได้งิ้ว
ไหนงิ้ว
งิ้วขึ้นลิเกก่อนลิเก
โอ้ รถคันนี้มันคือว่าจอดไว้จังซี่นี่แม่
บอกแม่
โอ้ยบ่มีใบขับขี่วะเนาะ
เรียนออกหน่อยครับ
เลื่อนนะลูกเลื่อนแน่ โชเฟอร์ไปทางไหนบุ
ถอยออกเลยเด้อ
เออบ่มีใบขับขี่บ่ ไป
โอ้ร้านขายของหลายเนาะ นี่ก็จักเป็นยัง
แม่จำได้แล้ว
จำได้แล้วบ่
กะดีลามป้าหยาข้างหลังที่มีตึกเป็นเรียกตึกหลังตึกหยังเขาจะเอา
ลงยางบ่
ใต้ตึกอะ
ยางโชว์หุ่น
ห้องน้ำมันมืดใต้ตึกอะ
แสดงว่ากันจำได้เลย เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนเด้อ เราเคยมาอ๋อ เราเคยมาแล้วครับพี่น้องครับ
แต่ว่าตอนนั้นเขาหันหน้าเป็นซี่ นี่หันหน้าเป็นซี่
แน่นบ่
เมียน
แม่ตีคงเลยบ่
กำลัง โบกรถอยู่ หลังเวทีอยู่ติดกำแพงนี่แม่นบ่แต่กี้ก็ติดกำแพงนี่แหละหมู่เก่านี่แหละ
ดูก่อนมันจะเข้าได้บ่มันจะลงบ่
จอดครับ
จอดรถบัสเราจะ
เปิดประตูแม่เปิดประตู
รถบัสจอด
ใช่ล่ะ
ยังว่ามันจะจอดได้บ่
เอ้ย ไม่แคบแท้พี่น้อง มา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  ทางโค้งหักศอก ร้านค้าติดหนทางเลยพี่น้อง
ชอบวัดพันโกเอ้ย
มาเลยมาเลย มามามา รถบัสเขาจอดในนี่ โอ้ อ้าวมาเลยมาเลย <laughs>
ไปไหนบ่นี่ ก็เดี๋ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ นางเอกอาลิสาครับพี่น้องครับ อาลิสาไปเลย <coughs> บรรยากาศด้านหลังเวทีพี่น้อง ติดกำแพงคือเก่า คือเก่าเวลาเดิม ไม่มีหมองกลางเต็นท์บ่ล่ะหั่น ติดกำแพงเลยพี่น้อง ติดกำแพงเลย บ่มีทางออกใช่ไหมล่ะ
เป็นการตลก มีชีตลก
มันมีขี้ตลก น่าสิมีประตูเข้ามานี่เว้ย รถพระเข้ามาทางนี้รถพระเข้ามาทางนี้
เขาฝากมาแอดเอ้ยกูกับบลูคือกัน เขาฝากบอกว่าเขาขอโทษ เนี่ยนะครับ เลยเต้นไปฟังกูการในเบิร์ด เลยเต้นไปนะฟังการในเบิร์ด แต่ว่างานเต้นมาฟังนี้ยาก บอกกะคือเก่า บอกแล้ว
ทางโอ้ยรถพาเขาบ่นี่ มีรถพาเขาบ่ เขาทางไหนได้ แย่ไปติดกำแพงคือเก่าพี่น้องปีนี้ก็ได้ เอาในคือบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับเวทีกำลังตั้ง อ่ะพี่น้องแฟนคลับ FC ไกลๆอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับมื้อนี้เรียนอยู่บ้านกะลั่น เพื่อศรีขอรภูมิ ศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อนะครับ ทีมงานเดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว มองกลางเต็นท์ก็บ่มีพี่น้องบาทที่นี่ <laughs> โอ้ยคักคักคัก สองเราต้องไกลวังวังอันนี้เต้นหมอลำแม่นบ่เต้นเนี่ย อ๋อสิมาผิดแล้ว กลางรถเดี๋ยวพ่อจะปิดท้ายให้ พ่อจะปิดท้ายให้ เดี๋ยวพ่อจะกลางโน่นนี่ พ่อจะปิดท้ายให้แฟนกลางเลย พ่อจะกลางเลย เห็นปะ
ซอย3ก็ได้
ฮะ
ซอย3ไปเลยนะ
เห็นไหมพ่อจะกลางโน่นน่ะพ่อจะปิดท้ายให้ อันนี้แหละพี่น้องคือด้านหลังเวที น้องแฟนคลับ FC อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มือแรกนี่ มาม่วนมาหยาลำเพลินนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ แซ่บหลาย ไปแล้วครับพี่น้องครับ